วันนี้เราพามาเยือนถิ่นอารยธรรมทวารวดีที่เมืองศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เมืองศรีมโหสถเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 1,200 ปี ในอดีตเคยเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ ที่ยังคงเหลือร่องรอยศาสนสถานขนาดใหญ่น้อย กระจายทั้งนอกเมืองและในเมืองเป็นจำนวนมากค่ะ มีทั้งสระโบราณที่สันนิษฐานว่าเป็นสระที่ใช้ในพิธีกรรมของกษัตริย์เมืองศรีมโหสถค่ะ เช่นสระแก้ว ซึ่งขอบสระแกะสลักเป็นลวดลายรูปสัตว์ต่างๆ ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะ และสระมรกตที่ได้ค้นพบรอยพระพุทธบาทคู่ ที่สลักบนพื้นศิลาแลง ซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ และใกล้กันนั้นก็ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่วัดต้นโพซึ่งด้านในมีต้นศรีมหาโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทย มีอายุถึง 2,000 ปีเลยล่ะค่ะ มหัศจรรย์เมืองไทยไม่ไปไม่รู้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย